ไปเลยจ้า โอ้โห สุดยอด เต็ม เต็มอาญะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยว หลายแถหลายว่า หลายลีลอ หลายโผดโผด หลายโผดหลายโผ มันเป็นหลายดินดิน โอ้หลายลี หลายสุดยอด สุดยอดมากๆเลย โอ้ โอ้ยภาพบรรยากาศงามหลาย
ลมที่ร้อนอยู่ตอนนี้
งามคักงามคัก งามโผดงามโพ โอ้ย สุดยอดจ้ะสุดยอด เขาไปข้างในละบัดนี้ ไป หลังจากที่เฮาเบิ่งนักท่องเที่ยวแล้วแล้วก็ ย่างเข้าข้างในก่อนเด้อบัดนี้เด้อ น้องเอ้ย ไป ย่างเลาะข้างในก่อนถ้าภาพมันบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เนาะ ที่กันสั่นกับแบตเบิด โอ้ยโหลังเข้ามาต่อเนื่องเลย ลังไล่เข้ามาบ่หยุดบ่หย่อน โปดโปด โอ้ ไป เข้าข้างในกันก่อน โอ้ย สุดยอดสุดยอดจ้ะ สุดยอดลีลอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห มีไกด์นำเที่ยวนำอีกบ่ธรรมดา เนาะ มีไกด์นำเที่ยวอีก มันใหญ่เข้าใจว่าสร้างขึ้นแนวใดเฮ็ดจังใด โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้งามแท้งามว่างามแท้งามว่างามมาลีรอเด้อจ้าเด้อ งามมาลี สุดยอด ยอดจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ไป ไปกันเลย
I love Bangkok.
โอ้โห โอ้โหบ่หวั่นบ่ไหวเลยจ้ะ โอ้ sorry
Go
ไป ขึ้นเทิงมานี่ขึ้นเทิงก่อน เลาะข้างล่างก่อนจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องยังบ่ขึ้นเลาะข้างล่างก่อนเนาะ เลาะภาพเบิ่งภาพบรรยากาศด้านล่างก่อนเดี๋ยวจังสี แค่ว่าจังสีขึ้นข้างบนเนาะ สุดยอดจ้ะ นี่เลย งามหลายงามหลาย งามมากๆ พี่น้องเนาะนี่แค่ว่าสิให้เบิ่งเนาะในวัดอรุณ โอ้โหนักท่องเที่ยวสุดยอด สุดยอดเลยบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดอะมันหลายมากๆเลยนะ มันแบบ อธิบายบ่ถูกเลยเนาะจักสิอธิบายโดยคำใดดีอะ คือแบบสุดยอดเยอะมาก หลักๆก็คือมีแต่ชาวต่างชาติอะทุกคน คือหลักๆก็มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวอะคือแบบโอ้โห คือว่าบ่เคยเห็นหลายขนาดนี้มาก่อนเลยเนาะ ในรอบที่แบบว่าตั้งแต่ บอกง่ายๆซะก็ตั้งแต่แบบว่า โควิดอะ จนกระทั่งมือ ไปเลยจ้า โอ้โหสุดยอด เต็ม เนาะเอ้ย ไป ย่างเลาะข้างในก่อนถ้าภาพมันบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เนาะ ที่กันสั่นกับแบตเบิด โอ้ยโหหลังเขามาต่อเนื่องเลย หลังไล่เขามาบ่หยุดบ่หย่อน โปดโปด โอ้ ไป เข้าข้างในกันก่อน โอ้ย สุดยอดสุดยอดจ้ะ โอ้โห สุดยอดจ้ะงามหลายงามหลาย สวยงามหลายจ้ะสวยงามมาก สวยงามมากๆจ้ะ สวยงามจริงๆนี่เลย สวยงามมากค่ะ นี่เลยจ้า สวยงามแบบสุดๆอ่ะ โห สวยงามมากจ้ะลายขนาดเนาะ ชาวต่างชาติก็ลายนักท่องเที่ยวลายขนาด เที่ยวกัน ต่อเนื่องเลย เขามาแบบต่อเนื่องเลยจ้ะบ่หยุดบ่หย่อนพวก มีหลายประตูกันลังไหลเขามาหลายประตูขนาดเลย มีแถบทุกประตู นี่เลย โห มันแดดเนาะทุกคนเนาะคนก็สิลบเขาในห่มหลีในห่มเนี่ยแทกบ่ไหวคือกันนะทุกคนเอ้ยมันแดด แดดหอนแห้ง โอ้ มุมนี้คือสุดยอดมาก
いいみたい。いいよ。階段がやばいらしいんだよ、これ。うん。危ないよ。ちょっと待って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 。
นี่เลยจ้ะ ไป
Here. Yeah. Yeah. Inside Buddha.
ก็สิมีไกด์นำเที่ยวเนาะเป็นชาวไทย หลายมากๆเลยจ้ะเนาะ นี่เลยโอ้โหขึ้นมาด้านบนแล้วจ้ะแค่ว่าขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองก็จะเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นมาถ่ายรูป โอ้ยหลายแถหลายว่า พี่น้องเอ้ย สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ FC ท่านใดที่บ่ได้มาเด้อจ้าเด้อเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ FC ท่านใดที่บ่ได้มาเที่ยวจ้าแพรว่ากะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝาก พี่ตอนน้องจ้านี่เลย โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวแพรว่าสีพาขึ้นไปอ่ะชั้นสามกันต่อเนาะจ้ะเนาะไปเลยจ้า ป่าจะบรรยากาศจะสวยงาม ขนาดไหนเนาะโอ้โห ชาวต่างชาติบอกเลยนะทุกคนมีแต่คนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย ไป โอ้โหทางขึ้นนะคะยิ่งกว่าบันไดสวรรค์เลย โอ้โหทางขึ้นแบบเสียวมากค่ะ ทางขึ้นนะคะ
来，二手的来一张，比手。OK。
นี่นะคะเราก็ต้องหมอบเพื่อจะให้ชาวต่างชาติได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆเนาะ เวลายางผ่านคนเขาก็ต้องก้มก่อนทุกคน ห้ามนั่งนะคะเขาจะมีป้ายห้ามนั่ง คือมุมนี้สุดยอดจ้า โอ้โห บันไดทางลงด้วยจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะพ่อน้องเนาะแค่ว่าก็สิขอลงไปละจ้ะบัดนี้เนาะแค่ว่าก็ได้ชมบรรยากาศแบบสวยๆงามๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็จะไปหาน้องๆหรือว่าเอื้อยๆเนาะที่ได้มาเที่ยวนำกันจ้ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะ นี่นะคะ ไปแต่ว่าก็จะลงแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ EP นี้ก็ ในการเที่ยววัดอรุณเนาะจ้ะเนาะก็แบบนักท่องเที่ยวหลายมากๆเลยจ้ะเนาะแพรวาก็ขอเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญกันนำกันด้วยจ้ะเด้อเนาะนี่นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ในการมาไหว้พระทำบุญในครั้งนี้เนาะ นี่เลยจ้าทั้ง FC ที่อยู่บ้านแล้วก็ทั้งผู้ชมทุกคนที่ได้มาแล้ว หรือยังไม่ได้มาก็ขอให้ มีแต่ความสุขนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกันจ้า นี่เลยบรรยากาศสวยงามมากค่ะ แพรว่าขอเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะในวัดอรุณจ้า นี่เลยเนาะก็สิมีขายน้ำมะพร้าวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเที่ยวกัน เยอะมากหลังจากที่เพื่อนได้ทำบุญไหว้พระอิหยังเรียบร้อยเนาะเพื่อนก็จะออกมานั่งจ้ะ นั่งดื่มน้ำมะพร้าวดื่มผลหมากรากไม้จ้านี่เนาะ บอกเลยว่าทำไม ชาวต่างชาติถึงได้แบบนิยมชมชอบมาเที่ยวต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า การอำนวยความสะดวกมีให้ทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็น ด้านอาหารการกินหรือว่าจะเป็นแบบว่า สถานที่พักเนาะสถานที่พักพิง หลักๆก็คือ สิ่งที่ชาวต่างชาติภูมิใจนะในมุมมองของแพรวาคิดว่านะคะทุกคนสิ่งที่ชาวต่างชาติภูมิใจแล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือ การบริการจ้า เนาะ นี่การบริการเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยเป็นจุดเด่น จุดขายหรือว่าจุดประกาย จุดประกายพลุจุดประกายแบบพุ่ง หรือว่าจุดประกายแบบปังไม่หยุดก็คือ การบริการจ้ะ การบริการและการยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับลูกค้าหรือว่าให้กับนักท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ ยิ่งแบบว่าแพรวาเห็นนะทุกคน ช่วงที่แบบว่าจะมีแบบคนพิการทางตาเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเนาะ เฮาก็แบบมาเล่าให้กันฟังซื่อๆเนาะทุกคน เพิ่นแฮ่งยิ่งบริการดีมากๆเลยนะทุกคน ก่อนสิขึ้นเฮือนี่ก็ต้องพยุงแขน แล้วก็บอกว่าเอาขอทาง ขอทางแหน่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ถ้าขนาดบ่มีบ่อนนั่งก็ยังแบบ ก็ยังมีคนเสียสละเพื่อที่จะให้คนพิการเพิ่นนั่งเนาะทุกคนเนาะ พิการทางตานี่นะคะ ก็คือนี่แหละจุดเด่นจุดขายจ้าของการคนไทยบริการชาวต่างชาติก็นั่นแหละค่ะ คือความบริการแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จ้าเนาะ โอเคจ้าเนาะ บรรยากาศด้านนอกแพรวากะสิขออนุญาตถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้ละจ้าเนาะ ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เนาะ ของขายอะไรต่างๆนานานะคะทุกคน เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับประดาก็มีครบหมดเลยจ้า นี่เลยเนาะ อันนี้ก็จะให้ดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นของเนาะ มีเสื้อผ้า มีกระเป๋า มีผ้าถุง มีชุดไทย กางเกงลาย กางเกงช้างนะทุกคนที่กำลังมาแรงเนาะ หลายคนนะคะที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเขมรเอยที่เอาไปเคลมว่าเป็นของตัวเองนะคะ ก็เยอะแยะกันไป แต่ที่จริงอะแพรวาเห็นตั้งแต่เนิ่น ราคาก็ไม่แพงจ้าทุกคนเนาะ แพรวาก็ซื้อมาอยู่สองชุดเนาะ แล้วก็รองเท้าคู่หนึ่งจ้า เป็นลายช้างเนาะจ้า เอาไว้เล่นสงกรานต์จ้า
โอเคเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะ ได้รับชมบรรยากาศเนาะในวัดอรุณเนาะจ้า นี่แพรวาก็นั่งอยู่เนาะ ข้างหลังของแพรวาก็จะเป็นวัดอรุณนั่นเองนะคะทุกคน อย่างที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะว่านักท่องเที่ยวแบบหลายมากๆเลยจ้า หลายสุดๆเลยว่า โอ้โห แบบสุดยอดเลยจ้า สุดยอดแบบมากๆเลย ทั้งอากาศร้อนแต่ก็ยังมีลมอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีลม คือตอนนี้ก็แดดมากๆเลย แดดจ้า แดดอย่างแรง โดยแพรวามาถึงวัดอรุณช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะทุกคน คือแบบเดินแบบโอ้โห จนแบบ อื้อหือ แล้วก็อันดับแรกคือนักท่องเที่ยวแบบเยอะมาก วิวสวยสุดๆนะคะทุกคน มันเลยมีความตื่นเต้น มีความเหนื่อยก็จริง แต่มันมีความสุขตรงที่เราได้เห็นนักท่องเที่ยวเนาะ แบบว่าเพิ่นเขามาเที่ยวในประเทศไทยนะ สุดยอดเลยจ้ะทุกคนเนาะ EP นี้ที่แพรวาเที่ยววัดอรุณก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้า FC ชอบก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้แพรวานำเด้อจ้าเด้อ จะได้บ่ต้องพลาดทุกคลิปของแพรวานะคะ ไปแล้ว ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ